าเชนห the เว r l ์อินมองโกเลียนับเป็นเรื่องที่น่าปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างมากที่เราได้เห็นการฟื้นฟูศิลธรรมโลกกำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยัง้งซึ่งในวันนี้จะขอพาทุกท่านไปรับชมเรื่องราวการสร้างความดีของเหล่าเด็กดีมิสตาที่ประเทศมองโกเลียเขาบอกนะคะว่าเด็กๆที่นี่มีแต่ความน่ารักสดใส และมุ่งมั่นในการทำกิจวัตรสิบประการ,บบรของวีสตาเป็นอย่างดีกิจก <Be Star. S 1> รรมวีสตาของมงองโกเลียในปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่4แล้วมีนักเรียนเข้าร่วมกว่า8,000คนจาก42โรงเรียน <Yeah. S 2> นับเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้วัฒนธรรมชาพุทธซึ่งครั้งหนึ่งเคยขาดหายไป ได้กลับเข้ามาสู่วิถีชีวิตของชาวมองโกเลียยุคใหม่อีกครั้งจากระยะเวลากว่า8สัปดาห์ที่น้องๆเด็กดีวีสตามองโกเลียทั่วประเทศได้ตั้งใจสร้างความดีด้วยสองมือน้อยๆเพื่อเป็นผู้นำฟื้นฟูศิลธรรมโลกรวมทั้งคุณครูผู้อำนวยการโรงเรียนที่ได้ทุ่มเทสร้างเยาวชนของตน ให้เป็นต้นแบบด้านศิลธรรมในที่สุดก็ถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยคืองานมอบรางวัล V Star ร์ l i t y a w a r d วประจำปีพุทธศักราช2555นี้นับเป็นความโชคดีของโรงเรียนในมองโกเลียเป็นอย่างมากที่ณนะวันนี้คณะทำงานจากกระทรวงศึกษาธิการของประเทศไทยและมองโกเลียต่างให้ความสำคัญและเดินทางมาร่วมมอบรางวัลน,นี้ด้วยตัวเอง โดยจะมอบให้แก่โรงเรียนที่ทุ่มเทในการสร้างเยาวชนให้เป็นคนดีมีศีลธรรมจนเห็นผลเป็นรูป,ปรธรรมชัดเจนและมอบรางวัลผู้นำเยาวชนต้นแบบด้านพื้นฟูศิลธรรมโลกให้แก่เด็กดีวีสตาที่สร้างความดีอยู่ได้อย่างโดดเด่นนอกจากความภาคภูมิใจที่ได้รับแล้วน้องๆและคุณครูตัวแทนโรงเรียนเหล่านี้ยังได้มีโอกาสเดินทางมาเข้าร่วมง,งาน วันรวมพลังเด็กดีตา1ล้านคนถึงที่เมืองไทยด้วย Аа мэдээж эцэг их гэдэг бол бүгд төмжиж хийх эхтэйд тэгээд саяхан Баттай байх юм чи а саяхан Баттай байх гэж хийж байна дэ дицх маань их дэмжиж багш маань ч зөвлөсөн. Энэ нь бол голч төр цаг баримттайгу ажлыг хайш тавьдаг гэсэн. Атаа бол их төрцөөс тээ цаг баримттайг өөртөө оруулаад их диспүртэгээр төлөвлөсөн. Би энэ вестэр төлөвлөлт явгцсанаараа маш их зүйлийг ойлгож авсан. Тэгэд ийм зөүлөөсөө би одоо сахилын гоцтой, төсөртөвчөөр тэ хүнийг ойлгосон сурсан. Тэгэд энэ өнөөдрийн хөтөлбөр бол маш сайхан явагдаж, өндөрлөө бүх хүмүүсийг бас сайнж байгаа. Надад сайхаа санагцсан. Тэгээ бас дараа дараагийн инвесторчудаа амжилт гэсиа. Маш их өндөр байна. 8000 хүмүүс удаа гаринд орно гэдэг бол бас их өндөр амжилт маш сайн байсаа. Араа ирээдүд амжилт ч гэсэн маш их хэрэгтэй. Өөрт маш их гарсан. Манай энгийн ха ангид ангид бүр маш их өөрсөлд гарсан. Манай ангийнхаа нэг туга найрсаг найзтай хамт болон болсон. А одоо их орны ирээдүд басан хүүхдийн хаа тийм ээ. Одоо хүмүүжил төлөвшөлд онцгой анхаарч ажилласан гэж ингэж бодож байгаа. За ер нь бол бид нар вестер хөтөлбөрт оролцоод 3 сар жилдээ оролцож байгаа. А ер нь оролцолцоод нүгэн сайн амжилт оролцсон. За энэ бол ганцхан миний амжилт биш. Миний ард байгаа нийт хамт олон минь амжилт гэж ингэж хэлье. За хүүхд хүүхд бол их орны ирээдүй байдаг. А энэ сайхан одоо хүүхдийн төлөөшөлт одоо үнэтэй хувь нэмэр оруулж байгаа. А Тайландын Дамайка сан А IBIS Mongolia-гийн оюутны залуучууд маш их талархаж байгаа. За гээж ингэж үтж baina. จากัตอินนคต่อไป่รู้ว่แาอตัวหัอตัวและจากความสำเร็จของการจัดงานเด็กดีวิตาในประเทศมองโกเลียตลอด4ครั้งที่ผ่านมาได้ทำให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการของประเทศมองโกเลียเล็งเห็นความสำคัญและพร้อมเต็มที่ ที่จะให้คณะทำงานของท่านมาศึกษาโครงการนี้เพิ่มเติมพร้อมต่อยอดไปสู่การพัฒนาคุณครูในโครงการครูดีสีตำบลที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงทั่วประเทศไทยในขณะนี้ในอีกไม่นานนี้ประเทศมองโกเลียจะสว่างสวัยไปด้วยแสงจากดาวแห่งความดีนับแสนนับล้านดวงที่จะทำให้ศีลธรรมแผ่ขยายออกไปอย่างกว้างขวางทั่วทุกชุมชน สังคมไปจนถึงประเทศชาติและหากทุกคนร่วมมือร่วมใจกันสนับสนุนให้เกิดกิจกรรมดีๆเช่นนี้ในทุกพื้นที่ทั่วโลกประตูสู่สันติภาพโลกย่อมจะเปิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอนค่ะ